โอเคครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่มารีวิวนะฮะ ในเรื่องของไมโครโฟนนะฮะ USB นะครับ โอเคนะครับ ไมโครโฟนที่เราจะรีวิวนะครับ ยี่ห้อนี้ฮะ Rivarol GM1 นะฮะ Rivarol GM1 อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ โอเค หน้าตาก็แบบนี้เลยนะครับ ตัวจริงๆก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นไมค์แบบนี้นะฮะ ก็จะมีตัวมิวนะไมโครโฟนด้านบนนะฮะ ถ้านะฮะจะขึ้น สัญญาณไมค์นะครับ ไม่รับเสียงนะครับ ทีนี้หลายๆคนนะฮะ อันนี้ผมเปิดผ่าน โปรแกรม Zoom นะฮะ เวลาที่เราประชุมออนไลน์ นะครับ แล้วปรากฏว่ามันมีเสียงรบกวนจากข้างนอก เช่นเสียงลำโพงนะฮะ ที่เราเปิดเสียงลำโพงเนี่ย แล้วเราก็เปิดไมค์ด้วยนะครับ มันก็จะมีเสียงสะท้อน นะ เสียงหอนนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ เอาอยู่นะฮะ ก็คือ เราไม่จำเป็นต้องใส่หูฟัง นะครับ เราสามารถเปิดใช้ลำโพงนะฮะ แบบบลูทูธอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ พูดเข้าไมค์ได้เลยนะครับ มันจะไม่มีสัญญาณรบกวนนะฮะ ตัวนี้กรองเสียงได้ค่อนข้างดี นะครับ แล้วก็เราสามารถใช้ไมค์ตัวนี้นะฮะในการที่ บันทึกเสียงนะฮะ จะผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือว่าเราจะบันทึกผ่านมือถือนะครับ ก็ได้นะครับ เสียงค่อนข้างที่จะ ชัดเจน ค่อนข้างใสเลยนะครับ แล้วก็จะมี อะแดปเตอร์ตัวแปลงนะฮะ นี้สามารถใช้กับตัว USB Type C ได้นะครับ ที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้นะฮะ ก็จะเป็น USB port ธรรมดานะครับ ที่เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นสะดวกครับ ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ หรือว่าใครที่ใช้ MacBook ก็สามารถใช้ได้ นะสำหรับคนที่สนใจนะฮะ ก็ลองไป ตามมาดูนะฮะ ตามมาลองดูนะครับ ลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ